မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ สำนักงานที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน สาขาปาย ႁူမ်ၸူမ်းႁပ်ႉတွၼ်ႈၶႃႈဢေႃႈ။
สำนักงานที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน สาขาปาย เป็นหน่วยงานในส่วนภูมิภาค มีภารกิจในการคุ้มครองสิทธิในที่ดินของบุคคล และจัดการที่ดินของรัฐ โดยการรังวัดทำแผนที่ การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน รับผิดชอบในพื้นที่อำเภอปายทั้งเจ็ดตำบล สภาพภูมิประเทศล้อมรอบด้วยภูเขา ป่าไม้ มีเอกสารสิทธิ์จำนวน 14,100 แปลง ประชากรมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และภาษา เพื่อให้การบริหารจัดการภารกิจและหน้าที่สำเร็จ จึงจัดทำแผนปฏิบัติงาน Action Plan ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 มีการถ่ายทอดแผนให้ผู้เกี่ยวข้องนำไปปฏิบัติ เพื่อการจัดทำคำสั่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ มีการติดตาม จัดเก็บข้อมูล และรายงานให้ผู้อนุมัติแผนทราบ และสั่งการเป็นรายเดือน ผลปฏิบัติงานมีดังนี้ การจัดเก็บและปรับปรุงฐานข้อมูลที่ดิน และการควบคุมคุณภาพงานบริการ สามารถจดทะเบียนและจบงานได้ทุกรายการ มีการจัดเก็บภาพลักษณ์เอกสารสิทธิ์ และเอกสารเป็นประจำทุกวัน เพื่อรองรับการจดทะเบียนออนไลน์ทั่วประเทศ สามารถเสนอรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ สำเร็จ 100% งานออกโฉนดที่ดินก่อนปีงบประมาณ เสร็จ คิดเป็นร้อยละ 50 ในปีงบประมาณ สามารถดำเนินการได้ 100% งานค้างด้านทะเบียนก่อนปี 100% งานภายในปี ดำเนินการได้ 97.21% การบริหารจัดการงานด้านรังวัดได้ 100% และช่างรังวัดไม่มีงานค้างเกิน 30 วันทำการ การบริหารจัดการด้านวิชาการที่ดิน ดำเนินการได้ 100% สำนักงานที่ดินสาขาปาย ได้รับการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ได้คะแนน 5.00 คะแนน ซึ่งอยู่ในระดับดีมาก จัดให้มีช่องบริการงานด่วนสำหรับบุคคลพิเศษ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง การนัดจดทะเบียนล่วงหน้า eQLands การชำระค่าธรรมเนียม สะดวก รวดเร็ว ด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือสแกนจ่ายผ่าน QR Code การชำระเงินมัดจำรังวัดด้วยระบบ e-payment หรือชำระผ่าน Counter Service ของธนาคารได้ เจ้าหน้าที่สามารถสื่อสารภาษาพื้นถิ่นและภาษาต่างประเทศได้ เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่น ในการตรวจสอบและแก้ไขปัญหา และได้รับความพึงพอใจแก่ทุกฝ่าย การดำเนินการตามนโยบายรัฐบาล คทช. อำเภอสบเมย เจ้าหน้าที่เข้ารับการอบรมออนไลน์ของกรมที่ดิน โครงการพี่สอนน้อง การประกาศเกียรติคุณเจ้าหน้าที่ผู้มีจิตบริการเป็นประจำทุกเดือน บุคลากรได้รับการคัดเลือกให้เป็นข้าราชการผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นกรมที่ดิน ประจำปี พ.ศ. 2568 มีการส่งเสริมความสามัคคีในหน่วยงาน เช่น กิจกรรม 5 ส และกิจกรรมสันทนาการ มีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ให้ได้รับความสะดวก สะอาด สวยงาม และปลอดภัย โดยได้รับการรับรองให้เป็นศูนย์ราชการสะดวก GECC ขั้นพื้นฐาน ประจำปี พ.ศ. 2567 และในปี พ.ศ. 2568 ได้รับรางวัลชมเชยยอดเยี่ยมระดับภาค โครงการประกวดห้องน้ำสะอาดแห่งปี สำนักงานที่ดิน บุคลากรร่วมกิจกรรมประกาศเจตนารมณ์ โปร่งใส สุจริต มีธรรมาภิบาล และงดรับ งดให้ พ.ศ. 2568 No Gift Policy การใช้ระบบคิวในการดำเนินการ การกำหนดขั้นตอน ป้ายชื่อสกุล เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ การแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม CSR บุคลากรเข้าร่วมมากกว่า 7 กิจกรรม เช่น การบริจาคโลหิต กิจกรรมทำบุญตักบาตร และงานวัฒนธรรมประเพณีประจำถิ่น
สำนักงานที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน สาขาปาย มีความมุ่งมั่นในการให้บริการประชาชน ภายใต้วิสัยทัศน์ ร่วมขับเคลื่อนบริหารการจัดการงานที่ดิน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ด้วยมาตรฐานระดับสากล
Mae Hong Son Provincial Land Office, Pai Branch, is determined to serve the public under the vision of driving progress together for the greatest benefit with international standards.